มาทันเวลา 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 นำเสนอข่าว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 
เหตุการณ์ไหน
มาเถอะครับ มาเถอะครับ
ใส่
มารับรู้ข่าวมารับรู้ข่าว
ใจ กับไว นิว
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์พบกับผมบุคอรีอันกะรีมีในข่าวต้นชั่วโมงครับกลุ่มประเทศตะวันตกสหรัฐอเมริกาและนานาประเทศประกาศพร้อมใช้การสนับสนุนต่อต้านรัฐบาลซีเรียหลังเกิดเหตุการณ์ใช้อาวุธเคมีเข่นฆ่าประชาชน รัฐบาลตุรกีได้รับการอนุมัติจากรัฐสภาให้ประกาศสงครามต่อต้านรัฐบาลซีเรียที่นำโดยบัชชาร์อัลอาซัดหลังจากที่ได้มีการสังหารหมู่โดยใช้อาวุธเคมี ในขณะที่ทางสื่อของตุรกียังได้กล่าวอีกว่ารัฐสภาของตุรกีประกาศชัดว่าในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้ากองทัพของตุรกีจะมีส่วนร่วมในการทำสงครามต่อต้านระบอบการปกครองของบัชชาร์อัลอาซัด รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริกาชัคเฮเกลกล่าวว่ากองกำลังของสหรัฐได้เตรียมพร้อมที่จะโจมตีซีเรียแล้วเหลือเพียงแค่รอคำสั่งโจมตีจากประธานาธิบดีสหรัฐบารักโอบามาเขายังกล่าวกับสำนักข่าว BBC ของอังกฤษเมื่อวานนี้ว่าเราได้เตรียมกองทัพของเราไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการรอคำสั่งจากโอบามาเขายังได้ยืนยันอีกว่าได้รับคำสั่งจากโอบามาให้มีการตัดสินใจในเหตุการณ์ฉุกเฉินที่อาจจะเกิดขึ้นและยังกล่าวอีกว่าเขาจะเป็นผู้ตัดสินใจในทุกๆอย่างและเราก็เตรียมพร้อมแล้ว ก่อนหน้านี้นายจอห์นแครีรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐอเมริกากล่าวว่ารัฐบาลซีเรียไม่อาจปฏิเสธได้ว่าใช้อาวุธเคมีจริงและการตอบรับให้ทีมผู้ตรวจสอบ UN เข้าไปก็ล่าช้าทำให้สะท้อนเห็นว่ามีเจตนาที่จะปิดบังอะไรบางอย่างขณะเดียวกันหนังสือพิมพ์ของอังกฤษก็ยืนยันแล้วว่าเครื่องบินรบและกองกำลังของอังกฤษได้เดินทางถึงฐานทัพที่ไซปรัสซึ่งมีระยะห่างเพียง100 ไมล์จากซีเรียเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่อเตรียมพร้อมที่จะทำการโจมตีทางทหารแก่รัฐบาลซีเรียที่ใช้อาวุธเคมีโจมตีฝ่ายตรงข้ามและประชาชนผู้บริสุทธิ์จนบาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมากซึ่งเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายระหว่างประเทศอย่างชัดเจนขณะที่ประเทศพันธมิตรของบัชชาร์อัลอาซัดเช่นประเทศจีนอิหร่านและรัสเซียออกมาแสดงการต่อต้านนานาประเทศที่ให้การสนับสนุนต่อฝ่ายรัฐบาล โดยประเทศรัสเซียออกมาประกาศเตือนว่าปฏิบัติการทางการทหารต่อซีเรียจะส่งผลกระทบถึงขั้นหายนะต่อประเทศในกลุ่มตะวันออกกลางและแถบแอฟริกาเหนือขณะที่ประเทศอิหร่านรายงานระบุว่าอาจต้องตัดสัมพันธ์ประเทศที่ให้การสนับสนุนทางการทหารต่อซีเรียส่วนประเทศจีนรายงานระบุว่าการโจมตีต่อซีเรียนั้นนับเป็นสิ่งที่อันตรายอย่างมากและไม่ได้แสดงถึงความรับผิดชอบใดๆเลยนานาประเทศควรที่จะรำลึกถึงสถานการณ์ที่เคยเกิดขึ้นเป็นสงครามที่เกิดขึ้นในประเทศอิรักตามคำกล่าวอ้างที่มดเท็จของสหรัฐอเมริกาที่ว่าอิรักมีอาวุธร้ายแรงครอบครองผลลัพธ์กลับกลายเป็นการทำลายล้างทั่วทั้งประเทศ พบกับข่าวไว้ข่าวไวช่วงต่อไปได้ครับอินชาอัลลอฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
เหตุการณ์ไหน
มาเถอะครับ มาเถอะครับ
ใส่ใจ กับไว นิว